จานพ่อใหญ่นะคะ ผัดหมูสามชั้นเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน
Jag äter hela tiden. Ja.
ก็
Ja.
<laughs>
สวัสดีครับ
เอาลืมถือภาษา
Mm. Vi måste ha must. Va? Ska inte du äta?
Ja, jag kan vänta mig mat.
Jaha. Well, you don't take this, is better. You can make matlåda.
อืม
Mm. Samma.
ทุกคนคอยกินอ่ะ อ่า ขนมเส้นเหลือเมื่อวานนี้นะคะ Because I don't want to spara. If I spara till imorgon is kaput.
You think?
Yeah, cannot spara then. That's varför.
Mm-hmm. Nudlar. Kan inte spara.
เป็นไงแล้วว่า เอฟ ซี สิบ่สงสัยติคือบ่กินอาหารแบบเดียวกันว่าซั่นข้อยเลยว่าอันมันจงไว้บ่ได้อันนี้มันมันสิเน่า <laughs> ต้องกิน
Mm.
แซ่บคือเก่าค่ะทุกคน เยตะกอด
Mm. Söp, söp.
อืม
Vad ta tomater?
อืม Don't have?
Nej, vad så.
No.
Ja, du, du kan ta de små tomater.
Um, jordmål.
Ja, men det står bara must. Jag vet inte.
Mos.
Mora must.
Mm.
I think you've been in Mora. First time we go to Rickard.
Mm. This one, this blue moon
Mora. Mora is a town.
Mora. โอเค แซ่บเหมือนเดิมค่ะทุกคน
Mm.
เอ็ดตะกอด
Mm. You have rice now, full matlåda.
ก่อนข่อยสิถ่ายคลิป แล้วหายข่อยค่ะทุกคนแล้วว่าเราบ่ได้หวีผมแล้วนอนหัวตื่น แล้วว่าเราดูบ่ดีบ่หล่อเราบ่อยากออกกล้องข่อยเลยหายแล้ว เอ๊ะ
En krona.
โอเค
Vad nu? Du måste ta riktig mat också.
You wanna buy this in Thailand, what's the name?
You can
Then.
Rice pork.
What? They don't have, eller?
Yeah, they have.
What's the name
The name is uh,
of this mat?
อ่าผัดหมู
Oh, no.
สามชั้น
You never eat?
อยู่
Mm-hmm.
ผัดหมูสามชั้นใส่ผักรวมมิตร เพราะไงว่าฉันไปเมืองไทยฉันอยากสั่งกินอาหารนี่ว่าซั่นค่ะชื่อว่าหยังว่าซั่นผัดหมูสามชั้นใส่หมักผักรวมมิตรข่อยระวางเสียค่ะ
What is sam sam? Patmo sam sam?
ผัดหมูสามชั้น but they always say ผัดผักรวมมิตร ผัดผัก
Pak pak.
รวมมิตร
Romit.
Yes.
Mm-hmm.
ผัดผัก ผัดหมู
Pat Romit.
อ่าผักผักรวมมิตร
Jaha.
You can order when you go to restaurant. Can you uh,
Mm.
ทอผัดผักรวมมิตรใส่หมูสามชั้น
Okay. And then they, uh, we don't have.
Yeah, they have, they can do everything with Thai mat.
Mm-hmm.
อืม Thai food. แล้วว่ามันแซ่บว่าซั่นค่ะทุกคนแซ่บแล้วเนาะกินอยู่นี่ผัด
Vi sparar wokpanna.
สามเทื่อแล้ว ว่าซะเด้อ
<laughs> Vi sparar wok.
Wok ja ผักผักผักรวมมิตร in Sverige is called wok wok wok.
Mm.
Ja. นั่นแหละ
But not easy with wok if you don't have gas.
Then we can uh, make in the uh, winlet in the house. I can do, no problem if you wanna have.
Gas?
Not gas.
Mm.
Why we must to have gas? We have fire.
What fire then? Eller?
In Thailand.
You're in Thai, Thailand, yeah. Here you cannot make a good wok because you don't have gas. If you have a wokpanna like this,
อ๋อ
it's like this under,
Ja.
bara varm. Mm. But if you have gas, it go down a little bit. <coughs>
No, but no problem. We can fix it.
Som Janne have
อ๋อ
book like this.
I know
Ja.
they have stora. We have also like that, but it's small. No. Panna, but it's not same this panna is
Nej. Mm, ja, ja, ja.
โอ้ย ไงอันนี้เป็นมันยาก โอเค köra
Okej, gå upp.
Köra.
Ska du köra sopor? Jag stänger till hönor. Va? Eller ska jag stänga hönor och du köra sopor?
Ja, okej, no problem.
I sit here like a prisoner. It's the white wall. You can take my na- number here.
ค่ะกินข้าวแลงอิ่มแล้วก็มาคุยกันทักทายกันก่อนนอนนะคะ ก่อนอื่นขอต้องขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอก แล้วก็เขียนคอมเมนต์น่ารักน่ารักส่งกำลังใจมาให้มาดามบ้านนอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ ทุกคนเป็นยังไงคะสำบายกันดีหรือเปล่า <laughs> มื้อนี้ก็กินอาหารเก่านะคะ อาหารเฮ็ดใหม่นั่นแหละ แต่ว่าเมนูเดิมนะคะ ทุกคน เมนูนี้อาทิตย์นี้เฮ็ดสามเทื่อแล้วค่ะ นั่นแหละพ่อใหญ่เลามักนะคะ แล้วว่ามันแซ่บกินได้ทุกมื้อเลยว่าซั่นค่ะ นี่แหละเราเลยถามว่าคันฉันไปเมืองไทยฉันสิสั่งอ่าอาหารจานนี้สิสิสั่งว่าจั่งใดว่าซั่นข้อยเลยบอกว่าผัดหมูสามชั้นใส่ผักรวมมิตรข้อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ นั่นแหละ หรือว่าจะว่าอ่าผัดผักรวมมิตรใส่หมูจั่งซี้ก็ได้แม่นบ่ทุกคน นั่นล่ะค่ะ ค่ะคลิปอ่าก่อนๆน่ะก็อ่าได้อ่าให้นะคะได้ให้ให้อ่า เอฟ ซี ที่ชอบตำหนิข่อยนะคะ นั่นแหละแล้วก็อ่า เอฟ ซี หลายๆท่านก็เข้ามาเตือนสติคือเก่านั่นแหละค่ะ เวลาที่มาดามบ้านนอกนะโมโหก็จะให้ก็จะหลุดโลกหลุดแบบว่าอ่าคุ้มอ่าทรงบ่อยู่อิหยังซี้นะคะ นั่นแหละแต่ก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้าใจนะคะ บางคนก็เข้าใจว่าเออด่ามันโลดมันยังค่อยอ่าบ่อ่าเข้ามาว่าให้เราเพราะว่าการที่เราเฮ็ดอ่าช่อง YouTube เราเฮ็ดตามสไตล์เราเฮ็ดของเราไปแล้วก็อ่ามาติมาอันนั้นอันนี้ว่าให้จั่งซี้น่ะ มันก็อดโมโหบ่ได้นะคะทุกคนนั่นแหละ บางคนก็ว่าอย่ามาใส่ใจ อย่ามาใส่ใจ ก็ คุณน่ะ เขาบ่ได้ว่าคุณคุณก็ตอบได้นะคะ นั่นแหละค่ะข้อยก็พยายามที่จะอ่าบ่ตอแยเด้แต่ว่าอ่ามันหลายคนน่ะที่เว้าคำนี้นะคะ ที่อันนี้คันแม่นมีคนเดียวจั่งซี้ก็คงจะเออลบถิ้มแล้วก็บล็อกอันนี้สามคนสี่คนห้าคนก็ว่าให้จั่งซี้นะคะก็เลยอดบ่ได้ก็ต้องด่าไปนะคะ นั่นแหละค่ะอ่าการทำ YouTube นะคะทุกคนเราก็ต้องพลิกแพลงนะคะ แต่ก่อนข้อยก็บ่ได้กินทั้งกินทั้งเว้านะคะข้อยก็จะกินเสร็จแล้วจั่งค่อยเอามาเว้าสมัยแต่กี้ข้อยก็มีเรื่องราวเยอะแยะอ่าอ่ามาเว้าให้ทุกคนฟังแม่นบ่แล้วทีนี้เดี๋ยวนี้น่ะเรื่องราวที่จะเว้ามันก็บ่ค่อยมีนะคะก็เลยจะต้องพยายามที่จะเฮ็ดให้อ่าคลิปวิดีโอน่ะ <coughs> ยาวออกนะคะยาวไปประมาณอย่างน้อยก็คืออ่าสิบนาทีขึ้นไปจั่งซี้นะคะถ้าอ่าเราบ่เฮ็ดแบบจั่งซี้เราก็บ่มีอ่าคลิปวิดีโอยาวลงนะคะทุกคนนั่นแหละก็อยากให้เข้าใจนะคะคันสิว่าดูหลาย เอฟ ซี ก็ก็ฮ้ายค่อยๆค่อย <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคนข้อยก็บ่รู้ว่าสิว่าจั่งใดมันก็สูนเนาะคนเรามันก็เก็บอ่าอาการบ่ได้นะคะนั่นแหละ คนที่เก็บอาการได้นะก็ก็ยอมใจเพิ่นอยู่นะคะว่าเขาเป็นคนใจเย็นนะคะ แต่สำหรับข้อยนะถ้าบ่อันนี้อีหลีนะบ่บ่อยเกินไปนะข้อยก็ก็เก็บได้นะคะ เก็บอาการได้ แต่อันนี้นะมันบ่อยมากนะคะทุกคน <laughs> นั่นแหละ ค่ะแล้วข้อยก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี อ่าหลายๆท่านนะคะที่อ่าเขียนคอมเมนต์ยาวๆเป็นการอ่าแชร์ประสบการณ์เป็นแล้วอ่าเว้าเรื่องราวชีวิตให้ให้ฟังนะคะ เพราะว่าอ่าคลิปล่าสุดนะข้อยก็บอกว่ามีเพื่อนข้อยสมัยเรียนหนังสือนำกันนะคะอยู่ในอำเภอเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าอยู่คนละหมู่บ้าน ก็มาบอกให้ข้อยอ่าหาสามีฝรั่งให้เอาแบบหล่อๆรวยๆอายุบ่ให้เกินหกสิบห้าปีต้องทำงานเป็นนักธุรกิจภูมิฐานอิหยังซี้นะคะนั่นแหละอ่าอ่าตอนที่ข้อยกลับบ้านน่ะก็มาบอกข้อยนะคะ ตอนที่ข้อยมาอยู่เมืองนอกก็ยังโทรมาบอกข้อยอีกนะคะทุกคนนั่นแหละนั่นแหละค่ะแล้วก็มี เอฟ ซี มาคอมเมนต์แล้วก็เว้าให้ฟังนะคะว่าอ่าการที่จะหาสามีน่ะบ่จำเป็นที่จะต้องหาคนหล่อคนรวย เพราะว่าถึงเขาจะรวยมีเงินเขาอาจจะบ่ให้เราก็ได้จั่งซี้นะคะแล้วอีกอ่าท่านหนึ่งนะคะ เอฟ ซี จากอเมริกาก็บอกว่าแต่ก่อนน่ะก็อ่าบ่มีหยังคือมาเริ่มต้น อ่าสร้างฐานะกับสามีจนร่ำรวย อันนั้นอันนี้นะคะ อันนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เอาประสบการณ์ชีวิตมาแชร์นะคะข้อยก็เห็นด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเฮาน่ะเลือกที่จะหาแต่คนหล่อๆรวยๆแล้วคนที่บ่หล่อบ่รวยเขาสิได้เมียติ <laughs> แม่นบ่ทุกคนอันแหละอันนี้มันก็แล้วแต่ <coughs> อ่าบุญวาสนาผู้ใดน่ะไผมันน่ะค่ะข้อยก็ใฝ่ฝันอยากได้หล่อได้รวยคือกันนั่นแหละที่แรกอะค่ะทุกคน แต่ว่าบุญวาสนาเฮาบ่มีเฮาก็ต้องยอมรับสถานะอ่าเนาะยอมรับสภาพเจ้าของน่ะค่ะว่าเฮามีวาสนามีบุญแค่นี้ก็อยู่ไปตามตามวาสนาเจ้าของแม่นบ่คะทุกคนนั่นแหละที่เขาว่าอ่าแข่งเรือแข่งพายแข่งได้แต่ว่าแข่งบุญวาสนาน่ะแข่งกันบ่ได้นะคะค่ะมื้อนี้ก็อ่ามาทักทายมาพูดคุยประจำวันนะคะค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งกำลังใจมาให้มาดามบ้านนอกนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย